เครื่องเดียวเนาะ500อันนี้แบบ
อันนี้500 บาทใช่ไหมครับพี่
จะมีทั้งหมด4ชิ้นครับไซส์150แต่อันเนี้ยลูกค้ากินฟรีนะใช้แต้ม จ่ายแทนเงินสด อันนี้ ฟูๆเลยนะครับ ของเราใช้เวลาอบเกือบ3 ชั่วโมงจะกรอบนอกนุ่มในมาก ครับผม อันนี้น้ำจิ้มที่จะเสริมให้ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบน้ำจิ้มมากๆน้ำจิ้มเราจะไม่เหมือนใครนะครับ
น้ำจิ้มก็ไม่เหมือนใครพ่อค้าก็ไม่เหมือนคน
<laughs>
อันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้ว่า
เออ
ต้องมาที่นี่ที่เดียว
เออ
นี่ ได้ชุดใหญ่ๆเลย 4 ชิ้น
เอ อได้นี่ฮะ
4 ชิ้นฟรี
นี่ครับ500 บาท
ลูกค้าใช้คอย AS กินฟรี4 ชุดนะครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยววันหลัง